เทคโนโลยีการดักจับและกักเก็บคาร์บอน คือกระบวนการดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากแหล่งกำเนิดใหญ่ เช่น โรงไฟฟ้าและโรงงานอุตสาหกรรม หรือโดยตรงจากอากาศแล้วนำไปขนส่งเพื่อกักเก็บไว้ใต้ดินอย่างถาวรในชั้นหิน หรือใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมอื่น ๆ เพื่อลดการปล่อยสู่บรรยากาศ โดยมีวิธีหลัก ๆ คือ ดักจับก่อนเผาไหม้ หลังการเผาไหม้ และการใช้เชื้อเพลิงที่ออกซิเจนบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสำคัญในการบรรลุเป้าหมายสภาพภูมิอากาศโลก แม้จะมีต้นทุนสูง แต่มีศักยภาพสูงในการลดโลกร้อน โดยประเทศไทยก็กำลังศึกษาและผลักดันการใช้เทคโนโลยีนี้เช่นกัน
การนำไปใช้ประโยชน์นะครับ นำไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่น เช่น การผลิตปุ๋ย คอนกรีต หรือสารเคมี การกักเก็บใต้ดินฉีดไปเก็บในโพรงหินลึกที่เคยเป็นแหล่งน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติที่หมดแล้ว มหาสมุทร ฉีดลงในทะเลลึก ยังมีความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อม บทบาทของเทคโนโลยี ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากแหล่งกำเนิดขนาดใหญ่ที่ยังต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิล เสริมสร้างการบรรลุเป้าหมายการลดโลกร้อน และการปล่อยก๊าซสุทธิเป็นศูนย์ ประเทศไทยมีแผนนำร่องและศึกษาเพื่อนำมาใช้ในภาคพลังงานและอุตสาหกรรม